สวัสดีครับนี่ทีมงานของปลาเหลิมครับ จากสระบุรีครับผมนี่มาทั้งแม่บ้านก็มา นี่ครับ นี่ครับผม บรรยากาศเก็บบรรยากาศก่อนครับ อันนี้ครับ หันมาหน่อยพี่นี่ นี่ครับที่ เสียนแห่ทั้งนั้นเลยมากันเยอะครับอยู่วันนี้มาที่ผังสิบหกอีกรอบหนึ่งครับ ตอนที่แล้ววานติดถนน อันนี้วานบ่อข้างบน นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับทีมแห่เออเสียนแห่เยอะครับเยอะเต็มบ่อเหมือนเดิมครับ นี่ครับโอ้โห ขึ้นมีตัวใสใหญ่ๆครับนี่ดูดิ รอตารอใจเสียนแห่แท้มือพองเนื้อแน่ตัวทมลัง เหลืองคือตุยตุยถมถมลัง ฮือ เหลืองมวยมวยมุตะลัง ตัวใหญ่แท้ๆ นี่ครับทีมงานเขาจันทร์ครับ ทีมงานอยู่เขาเขาจันทร์ครับผมเดี๋ยวเจอกันสายๆ เขาจันทร์ครับ นี่ครับมาแล้วครับนี่เริ่มมาอีกแล้วเริ่มไหลมาเรื่อยๆครับ นี่มาไกลครับชุดนี้ ตีกัมพูเจีย นี่ครับเจ้ามั่นครับ เปิดหมวกหน่อยดิ หน้าไม่เห็นเลย กำลังหาหอยอยู่ เขาหาหอยรอเวลา เออหาหอยจุบไว้รอเวลานี่ นะ นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมมากเลย
ครับ
สวัสดีครับวันนี้มาที่พังสิบหกอีกแล้วครับอีกบ่อหนึ่งครับอาทิตย์ที่แล้วบ่อติดถนนอาทิตย์นี้บ่อข้างบนอันนี้ผู้ใหญ่พังสิบหกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสสอบถามหน่อยครับว่าบ่อนี้เป็นไงครับ
บ่อนี้ก็ปล่อยปล่อยปลาบึกครับกับปลานิลปล่อยไปเยอะ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ผิดหวังครับ
ครับผมครับผมเป็นบ่อเด็ดเลยนะนี่
ครับ
วันนี้เต็มเต็มแน่เลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยจัดไปครับค่อยดูไปต่อฮะ
เดี๋ยวค่อยรุ่นเดี๋ยวค่อยรุ่น
ค่อยลุ้นค่อยลุ้นค่อยลุ้นเดี๋ยวก็รู้เรื่องอีกสามสิบกว่านาที
ครับ
นี่ครับบรรยากาศ คนเต็มบ่อเหมือนเดิมครับเป็นบ่อหมู่บ้านบ่อที่สอง อ้าวลุยแล้วครับหนึ่งสองสามจวดนะครับเออไม่เออเอาลุยแล้ว ตอนเนี้ยไม่ต้องฝังเสียงไม่ต้องนับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยประกาศปุ๊บลงเลย นี่แหละแน่นอนจริงๆเลยผู้ใหญ่ผังสิบหกนี่ นานพ่อเอจัดไปแล้วครับ เอาเฮเรกครับตอนนี้เฮเรกครับ อ่ารอดูครับใครจะเจอตัวใหญ่ครับ สายสามถึงสี่สิบโลมีครับผมชัวร์ อ่าครับรอดูนะครับผมเฮเรกครับเฮเรกอ่ากำลังดึงขึ้นแล้วครับนี่ ดึงขึ้นว่าหลุดแล้ว น่าจะไปแล้ว นานเงียบครับเงียบ เฮเรกเงียบ นั่นครับเจ้านั้นครับ บึกครับสายห้ากิโล นั่นครับจับใส่แล้วครับนั่นนะ อ่าพอเอกกำลังสาวขึ้นโอ้โหทางนู้นเต็มเต็มครับ หมายเนื้อแข็งครับนั่นน่ะเต็มแหครับ เต็มเต็มเลยครับ หมายเนื้อแข็งทั้งทั้งกิ่งใหญ่เลย พอเอกกำลังสาวแล้วครับอ่าทางนี้ปลานิลขึ้นมาหนึ่งตัวโอ้ยหนึ่งตัวได้แล้วครับ ติดไม้ครับติดไม้ยากนิดนึงน้ำลึกครับในหน้าหนึ่งตัวพอเอกหนึ่งตัวครับอ่าครับถางถางอีกข้างล่างถางอีกแล้วข้างล่างถางถางอีกแล้วไม้หรืออะไรครับปลาหรือไม้ ไม้โอ้โหทั้งไม้ทั้งปลาครับ โอ้โหอินทรีจาร์ดเลยครับ หวานพี่อีนะนะ น้องอินทรี นี่ตัวใหญ่นะนี่ นั่นครับนั่นก็ใหญ่ครับเนี่ยโอ้ปลาช่อน ตัวเท่าแขนเลยครับ นี่ครับทีมงานครับบรรเจิดเขาใหญ่ครับทีมงานนี่พี่เสิร์ชครับโอ้โหใสใหญ่มากกี่ตัวพี่กี่ตัว สองตัวบึกโอ้โหใหญ่ๆเลยครับผม โอ้โหนี่มันครับ มันโชว์หน่อยโอ้โหใส่ห้าโลครับ กี่ตัวครับกี่ตัว โอ้สามตัวฉากเดียวสามตัวครับมันครับ อ่ะมือกำลังดึงแล้วครับมือ เตียจะให้เนื้อเตียมวยจะนามันไม่วันใบตูนี่ มันเนี่ย สามตัวใหญ่ๆโดยมือดึงขึ้นครับโอ้ย เซก เซก โอ้ยปลานิลใสเกือบสองกิโลครับนั่นใหญ่มากเลยครับ ทิ้งไว้งี้แหละ ใช่ ล็อกเลยติดเลย
ยังไม่ติดนะครับ
นี่ครับ นี่ทีมงานคนจัดครับ ทีมงานคนจัดครับผมเนี่ย นี่ครับดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว มักกะทายก <laughs> มักกะทายกผังสิบหก วันนี้สินขาดแล้ว <laughs> ไม่เข้าวัดแล้วเจอหวานเหติดอ่ะ
วันนี้พระกทายกไม่เข้าวัดแล้ว มาหาปลาแล้วพระกทายกอ่ะ
นี่ครับนี่ครับกำลังดึงครับเอาละครับเงียบดึงโอ้โหหลายตัวนี่นี่นู่นลุดอีกไหนไหนดูดู ไหนหันมาทางนี้หันนะ อือหือหลายตัวอู้ปลานิลใสกิโลนั่นเลยครับนี่ดูดิในนี้ก็โอ้โหใสสองเกือบสองกิโลครับ โอ้ใสกิโลทั้งนั้นเลยครับนี่เฮ้ย ไหนดูหน้าดิมากระทายกเรา <laughs> ดูเจ้านี้ครับในเรือครับ โอ้โหไหนไหนดูดิ โอ้โห เป็นสิบครับเออ บุญดอบตูเว้ยพี่เต้ เจ็บจะน้ำ ย้อนแสงย้อนสอนนิดหน่อยนะ เยี่ยมเยี่ยมอย่าพึ่งนะโอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับโอ้โห ย้อนสอนครับนิดนึงตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับบึกบึก ไหนไหนโอ้ยปลานิลจับคุณเอ้ยมีไซส์กิโลขึ้นทั้งนั้นเลยครับนั่งนั่ง นี่นะครับไซส์กิโลทั้งนั้นเลยครับ นี่นี่โชว์ตัวหน่อยคนหวาน สองตัวสองตัว นี่ครับทางนี้จะย้อนแสงหน่อยย้อนสอนด้วย
มันតែធំទេបានតែត្រីទូច
นี่นี่คนบ้านเราครับ มาจากประเทศกัมพูเชีย บองโอนเนอะแน่นี่บองโอนมาเด้อนี่ พี่เต้นี่กะละกะละกะละมังเฮ้ยนะนี่ นี่นี่บองโอนมานี่มือมูเต้ไหม มือมูมือมู บองโอนมาเด้อนี่บองโอนมาเด้อนี่มูไปเขมรนะ สินเรียบสินเรียบโอ้เสย เออสิพลนี่ครับแหเหลืองโอ้โหหมานมากเลยแหก็เหลืองหมวกก็เหลือง นี่ครับทีมงานเขาจันใส่กิโลครับปลานิลเยี่ยม ถมจำนะถมถม นี่ นี่นี่ นี่มาตรงนี้ครับ มาไม่ทันดึงขึ้นแล้วนี่ไซส์ใหญ่ๆครับปลานิล เกือบกิโลด้วยนี่ โอ้พอดีเลยเดินมา นี่นี่นี่หันมาเลยโชว์เลยครับนี่ ยกโชว์เลยครับนี่ ยกโชว์กล้องเลย โอ้โห ใหญ่มากเลยครับนี่ห้ากิโลขึ้นมั้งนี่ครับขอบคุณครับ นี่ครับสุดยอดเยี่ยม ชมกันไปเรื่อยๆครับนี่ นี่ โอ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนั่นเลยครับปลานิลก็ไซส์เป็นกิโล มือตัวเรื่อยๆเนอะนี่ไตรทมๆนะ บรรยากาศนี่นี่ลูกพี่นี่ นี่ช่างช่างช่างทำหินนะนี่ ช่างใหญ่เลยนะนี่ เนี่ยเมื่อก่อนเจอกันบ่อยครับนี่ ไอแมน นี่ครับ นี่ครับเสียนแมนโอ้โหเห็นปลาใหญ่ดึงใหญ่เลยครับโอ้โหแหไม่สนเลยครับ ดึงอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เจ้านี้ดึงขึ้นอีกแล้วครับนี่ เจ้านี้ดึงขึ้นแล้ว เอ๋เฮ้ยพี่พี่โชว์หน่อยพี่พี่พี่ นี่ครับตัวใหญ่ครับนี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผมโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหพอเอก็ไม่น้อยหน้าครับใสเกือบสองกิโลนั่นน่ะใสใหญ่ครับปลานิลครับ ครับอ่านี่ครับ พี่เสิร์ชครับโอ้โหปลานิลใสกิโลเลยครับผมนี่ก่อน โอ้โหดูมันได้หูใหญ่มากเลยครับ จวดพี่เสิร์ชสวยงามมากๆเลยครับ โอ้เสียนไถครับเสียนไถกำลังดึงสู้กับปลาอยู่ครับโอ้โหตัวใหญ่เออเฮ้ย โอ้โหแห่ไขวะเนี่ยหมานแท้วะ โชว์นะครับลูกพี่โอ้โหสุดยอดครับ ของพี่เสกครับพี่เสกไหนนะปากช่องปากช่องเขาใหญ่ครับทีมงานนี้แหละ
โมโนสามห้าครับ
โมโนสามห้าเนี่ยโอ้โหดูได้ใสห้ากิโลขึ้นครับสองตัวใหญ่บิดทั้งนี้หน่อย นี่ครับนี่ใหญ่จริงๆครับนี่สองตัวเลยทีเดียวโอ้โหสุดยอด
ไม่ได้ยิน ดังๆ
เสิร์ช โอ้โหพี่เสิร์ชครับ ไขหมานแท้นี่กี่ตัว ยกหน่อยดิยกดูให้หน่อยดิ โอ้โห ใหญ่ๆเทะ นะครับมันกำลังดึงขึ้นครับตอนนี้ ติดตัวใหญ่ครับซ้อนสามผืนแล้วครับ กำลังดึงกำลังดึงครับมันกำลังดึงครับ ดึงครับจะได้โชว์แล้วครับโอ้โหสามผืนครับพีอีผืนหนึ่ง ไหนครับมือโอ้โห กำลังลุ้นกำลังลุ้นบังครับตอนนี้บังอยู่มองไม่เห็นเดี๋ยวยกขึ้นมาก็เห็นแล้วครับ นี่ครับใหญ่นะโอ้โห นี่ยี่สามสิบขึ้นครับนี่สามสิบโลนี่ได้อยู่ครับ มันโอ้โห แคบหน่อยแคบหน่อยน้อง โอ้โห นี่สามสิบโลอยู่แล้วนี่ตัวนี้ เอาคุยนะ
ทีมงานเขาใหญ่ปากช่องครับ
ทีมงานเขาใหญ่ปากช่องครับนี่สี่สิบบวกครับนี่ผังสิบหกครับวันนี้ ใหญ่มากๆครับผมนี่
ใครว่าไม่มีปลาครับได้กันทุกคนครับ
โอ้โหแบบได้ทุกคนเลยครับนี่นี่เนี่ย
พอได้ครับพอได้ พอได้กั้งครับพอได้กั้ง
นะครับมือครับมือกับมั่นมั่นหมวก นี่ครับ นี่ใหญ่จริงๆครับตัวนี้
ปลานิลมีแต่ใส่อย่างเงี้ย
โอ้นี่ครับสุดยอดครับสี่สิบบวกครับผมผังสิบหกเนื้อถมจำนะแม่เอ้ยมือพองจ้าปีตุ้ยถมจำนะไรนี่ปลาบึกเด้อ นี่ครับ ใหญ่มากๆเลยครับตัวนี้ใหญ่บ้านพังสิบหกมั่นเจ้าของมือเจ้าของนี่ครับผมใหญ่จริงๆครับตัวนี้ผ่านเลยครับผังสิบหกครับ นี่ครับผู้ใหญ่พังสิบหกชื่ออะไรนะผู้ใหญ่
เรือจก
ผู้ใหญ่จบ
ปลาที่ปนกัน
อ่าผู้ใหญ่จบนะครับผังสิบหกของเรานี่ครับ อันนี้ก็ทีมงานเขาใหญ่ปากช่องครับบรรเจิดเขาใหญ่ครับติดตามช่อง YouTube ด้วยครับผม นี่ครับสมันกำลังสาวขึ้นอยู่ มันพิเศษก็ติดอยู่ครับ มันดึงขึ้นมันเลย กำลังลุ้นมันอยู่ นี่ครับตอนนี้ตอนนี้ก็มันนี่ได้ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ตัวหนึ่งก็สามสิบแปดกิโลไปชั่งแล้ว ขายโลละร้อย ดูมันกำลังดึงขึ้นครับดึงขึ้นนะเตี้ยเตี้ยเลยโอ้ยเราให้เราเลยเราเลยเราเลยจะมือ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  มามาเลื่อยยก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 มือ เออประมาณแปดตัวใช้ได้อยู่ ประใบโต สุดยอดสุดยอด นี่ครับชิโดตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วอีกตัวหนึ่งกิโลเนาะนี่
ประมาณหกโลได้ครับ
หกโลได้นะครับนี่โอ้ยขอบคุณครับนี่ใหญ่นะนี่ ใหญ่มากเลยครับนี่ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆยังอยู่เต็มบ่อเหมือนเดิมครับตอนนี้ นี่ครับน้องอินทรีก็ตั้งท่าแล้ว ได้หลายตัวแล้วใส่ใหญ่ๆ อืม อ่ะลุยเด้อแมวเอ้ยมือพองจ้ะไหลทมๆนะ อันนี้ครับของน้องอินทรีนะครับนี่ นะ ดูกันก่อนนะครับนี่ นี่ธรรมดานะครับนี่ไม่ธรรมดานะนี่สี่สิบอยู่ไหมครับนี่ ดูดิครับอือหือของอินซีนะครับ นี่ครับ
ปลาตะเพียนไข่
ครับผมโอ้โหดูบึกเด้บึกได้แล้วนี่
บึกกับบิ๊กหวาย
โอ้โหดูช่อนเด้ตัวใสเป็นโลโล ตอนนี้ก็ใสกิโลก็มีโลกว่า ดูช่อนครับนี่ นี่นะเอาถอดหมวกหน่อยไหมล่ะ อินซี นี่ครับน้องครับคนเก่งครับสิบแปดโลเอานี่ทีมงานบุรีรัมย์บ้านเดียวกัน โซเสเองนะนี่นะ โมบิสระมาเนอนี่บุรีรัมย์ น้องกีน้องกีนี่โหเต็มเลยนี่ โหเป็นน้องกีเนอนี่ นี่ของมันนี่ ทีมงานเขาใหญ่ ประมาณกิโลครับนี่
มีประมาณสักสามสิบโลมั้งครับยี่สิบกว่าสาม
สามสิบถึง ไม่เกินสี่สิบแล้วเนาะ
ครับประมาณนั้นนะครับ
นี่ครับโอ้โห นี่ครับมีไซส์ใหญ่ๆอ้าวนี่ตอนนี้ของพี่เสิร์ชนะครับ ทีมงานเขาใหญ่ เอ่อน่าจะสามสิบขึ้นเนาะ สามสิบโลขึ้นเนาะ
เอาบ่ครับ
นั่นน่ะสามสิบโลขึ้น
ไข่ไหมล่ะ
นี่เซียนไทย
มีครับปลาบึกสามตัวเอาบ่
นี่ครับ
ปลานิลน่ะ
นี่ครับ
มีปลาเน้นตัวใหญ่ๆขายไหมล่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่มาซื้อปลากันครับ
ปลานิลบ่มีครับ
นี่บรรยากาศในบ่ออีก นี่ครับบรรยากาศในบ่อ เนื้อติงไตรเอ้ยนี่ เฮ้ย มันไตรทมๆเลยเทลคุณเอ้ยจะนับนะ นี่ครับทีมงานเขาใหญ่ครับอีกชุดหนึ่ง วันนี้ที่ผังสิบหกอีกบ่อหนึ่งครับอันนี้บ่อข้างบนดูใสใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับใสใหญ่ๆเลย อันนี้บ่อบนครับผม
นี่ครับ
นี่อันนี้นี่บ่อบ่อบนครับนี่ อันนี้บ่อล่างอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ติดถนนทางนี้ครับอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้วันนี้บ่อบ่อละบ่อบนครับนี่ คนก็ยังเต็มอยู่ครับผมนี่ ฝากด้วยครับช่อง YouTube บรรเจิดเขาใหญ่ครับผมเออออกคุณนะแม่เอ้ย เน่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 นะสุดยอด โอ้โหนี่แม่ขาขายปลาครับนี่ นี่มาจากสระบุรีนะนี่
ตลาดปลาปากช่องค่ะ
นี่นี่อันนี้ก็แม่ค้าจากหนองขวาง
แต่แม่แต่ยึด
เทพนิมิตร นี่จากพังสามนี่คุณไม้
เอาได้สองโล
นี่ แม่ค้านี่สระบุรีนะครับนี่มาไกลแท้ สุดยอดเด้อพี่น้อง นะครับนี่ทีมงาน ด่านขุนทด ได้จักโลประมาณประมาณ
สี่สิบห้าสิบนะครับ
ประมาณห้าสิบโลขายหมดเลย
ครับ
ขายโลเท่าไหร่ครับนี่
ปลาบึกขายโลห้าสิบบาทปลานิลโลเจ็ดสิบบาทครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยมาไกลด้วยครับนี่อันนี้ก็ยังเหลืออีกนะนี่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 
เหลือค่ะยังเหลือ
นี่ก็ยังเหลืออีกครับผมนี่
ปลาย
นี่ มาจากด่านขุนทดนะครับโมวิโซเสเองเนื้อเน่โมชงายนะลูกคุณเอ้ยมือพองสิเจ้า
อ๋อนี่ไม่รู้เรียกด่าเลย
นี่เป็นสระนี่ ครับนี่อีกเจ้าหนึ่งครับมามุดอยู่ในป่า นี่ เกินครึ่งทุ่งปุ๋ยนะครับนี่ปลาทั้งนั้นเลย เนี่ย เกินครึ่งทุ่งปุ๋ยแล้วเนี่ย เขาทำไว้เรียบร้อยเลยขายเรียบร้อยทำอย่างนี้โลเท่าไหร่เนาะนี่ โอ้โหสุดยอดแท้ๆเนื้อสอเสเองเนื้อนี่โว้ยคงขมเองเนื้อนี่ สวะจำนะรัวซีไงนี่เออสุดยอดเลยบ้านมาท่องจีเฮ้ยหนึ่ง
มาเตะสร้างประเทศด้วยวันนี้สร้างประเทศ
หนึ่งถุงปุ๋ยเลยเด้อนี่บ้านเรานี่บ้านผมเด้อ
อันนี้มันทำเต้กันนะ
เอ อฝากเด้อ บรรเจิด เขาใหญ่นี่
ไม่กรมไม่กรม
นี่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 
กีอบละ
เออเออเออนี่ เชียร์เชียร์เชียร์แน่แน่แน่สุดยอด เออบางโปนเอ้ยนี่เป้ อ่านะครับเตรียมตัวแล้วนะครับเสาะเสเองเนื้อบ้านเราเองนะจวดโอ้โหแตกหมดเกลี้ยงเลยเอานี่กองเชียร์ค่ะสวัสดีค่ะกองเชียร์นะครับนี่นี่น้อง
แต่เรียกสระเสระ
บ้านเราเองนะครับเอ้ยเบอร์มือมุพาด้วยเลย
ใช่ดูแต่ว่าไม่ไอ้นี่ปลาเขาเอาไปทำแล้ว
เออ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 นี่ กองเชียร์
กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์
เฮ้ย
เคยแต่พาติด
อืมแต่ไม่เห็นปลา
เออ นี่ครับบรรยากาศครับนี่ นะครับบรรยากาศนะครับสวยงามครับผมผังสิบหกครับอืมผังสิบหกเนื้อแม่เอ้ยเอาเอ้ย บองปูนคนเจ้าเออแน่จะนับนะโซเสเองกี่เต้นี่ นี่นี่ บ้านผมเด้อนี่บ้านผมเด้อนี่ บ้านฉันเด้อนี่โซเสเองนี่นี่มือนี่ นี่เนอะนูมือไตรนะมาทองจีนะโซเสมานี่กี่เต้บองสวะลัง สุดยอดเลยโอ้โห ปลาอะไรวะนี่ปลาอะไรนี่ ปลากายโอ้โหด่านคุณทศนะนี่
ตัวใหญ่ๆก็มันมาถ่าย
นี่ด่านคุณทศดิ
ถ่ายมันแล้วก็มาถ่ายตัวน้อย
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ด่านคุณทศด่านคุณทศครับนี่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 ด่านคุณทศ ทีมงาน มาด่านคุณทศวันที่เจ็ดเจอกันอีกหนองสวงข้ามทะเลสอ เคยเนียติดเนอร์โอ้ ใจมันรักครับใจมันรัก สุดยอดแท้ๆนี่ครับลุงบินครับ บ้านไหนนะลืมแล้ว ของดินดำครับของดำของปูนครับติดสายลำสายบ้านผมนะครับนี่ ทีมงานเดียวกันนี่แหละไปกันเจอกันเรื่อยครับนี่ลุงบินนะครับผม อ่าดูฝากช่องบรรเจิด เขาใหญ่ด้วยครับช่อง YouTube ครับนี่เนี่ยน้องอีกสองคนทางโน้นครับนี่ น้อง นี่ครับนี่นี่น้องนี่ ครับผมนี่ นี่โอ้กำลังหวานกันได้ปลากันตลอดครับผมนี่ นี่นี่นี่ ผู้ใหญ่พังสิบหกครับผมนี่ โอกาสหน้าค่อยเจอ
ปีหน้าเจอกันใหม่
ครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมนี่
ครับผม
นี่ครับพรุ่งนี้ก็ปล่อยปลาตัน
ครับ
ปล่อยปลาไว้ให้มันใหญ่
ปลาบึก ไซส์ห้าโลขึ้น
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายส่งถ่ายวิดีโอแล้วส่งให้
ครับผมเนี่ยนี่นี่บรรยากาศครับผมเนี่ย นี่ครับเนี่ย เอาครับนี่ครับ
ตลดตลดเออ
อ่า น้องอินซีหัวหัวกลวย นี่ครับ
โดนซะ
ได้เยอะไหมวันนี้
ประมาณหกสิบกิโลครับ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยครับขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆ ครับผมสวัสดีครับ นี่เด็กๆเล่นน้ำแล้วตอนนี้โอ้เย็นสบายนี่ ถ่ายบรรยากาศครับนี่ ผังสิบหกครับ ตวน ของตวน ยกมือหน่อยนี่ ของตวนเร็ว จะปิดกล้องแล้ว ของตวนนี่นะ มาจากเขาจันทร์ครับติดสายสายบ้านผมครับพ่อใหญ่ป๋า โอ้โหตั้งท่าไม่หันมาเลย นี่ครับป๋าครับเจอกันตลอดครับนี่ นี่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 โอ้ยผมจะลากล้องแล้วนะครับผมจะลาแล้วครับตอนนี้ผมจะปิดแล้วครับผม ยังไงก็ขอให้เสียนแหมันมันทุกคนนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีแมววังโอนครูเหียเด้อลูกคุณเอ้ยเน่เน่เนอะนี่นี่ อินซี นี่ครับบรรยากาศให้ดู จุงกะ